จริงเร็วมากเลยอ่ะ เร็วเนาะเร็วกว่าเราอีก
ก็ดีแล้วที่คุณยืนอยู่ข้างบน จะได้ทัน
อ้าว
แล้วอีกคนนึงเดินมายังอ่ะ
มาแล้วมาแล้วนู่นนู่นนู่น
ได้แล้วเหรอ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
คุณตื่นเต้นหรือเปล่าคุณต้องอยู่ในวงการกับพวกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ แต่ไม่รู้ว่าคนจะแบบเยอะแค่ไหนเลย
เยอะอะสิ
เยอะปะ
เยอะสิคุณมาทั้งทีมันก็ต้องเยอะ
อ้าวไม่รู้
ในรอบหลายปี
เขาก็ ใช่อะดี เนี่ยแหละออกไปเนี่ย
จัดขนคิ้วก่อน
ขนาดยัง
จัดแล้ว จัดขนคิ้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
กาดคนนี้ทุกรอบทุกครั้ง
แล้วก็ลงมาก็จำได้เลย
เขาบอกว่า ได้ถามว่าเยอะไหมเขาก็บอกว่าก็เยอะพอที่ควรจะต้องป้องกัน อ๋อ บอกว่ามันเช้ามากไม่น่ามีมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
บริการพูดว่า It's enough, it's enough, we check the same
<laughs> ไม่ถ่ายไม่บอยอ่ะ
เขาบอกว่า มันก็เยอะพอที่ควรจะต้องป้องกัน เขาก็เลยให้เรา you have to go yeah
อะไร
ได้หลับไหม
ไม่หลับเลย
ทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นแอนใจแป้ว
อ๋อโถ
ขาด buddy ไง
อื
ขาดคนเฮลด้วยไง
ม อื
นั่นก็เงียบกริบเลย
ม
สงสารนาง
อืม เดี๋ยวคุณจะได้รับ
น่าจะรอเขาติด
ใช่แบบรุนแรง พูดไทยเผื่อพูดไทย
บอตลอด ทุกประเทศพูดไทยใส่
พูดไทยใส่ทุกประเทศแล้วเขาก็ฟังรู้เรื่องด้วยงงมาก
เรากำลังจะออกไปเจอแล้วนะคะไฟเช้าสุดเขาบอกว่ามีคนพอสมควรไปดูกัน อ่าฮะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคนหาเบลล่าเจอแน่ดูเสื้อ
ไม่ใช่ดูเสื้อเบลล่านะ
ดูเสื้อทาง
សូមជម្រាបដល់អស់លោកលោកស្រី អ្នកនាងកញ្ញា
เหมือน
เตรียมตัวมาว่า
ដើម្បី ការពារសុវត្ថិភាពយើងខ្ញុំ សូម
ไม่แต่งตัวโดดเด่นเกินไป
អ្នកហាមត្រូវឃ្លាតពីកម្មសិទ្ធិផ្ទាល់ខ្លួនរបស់អ្នកទេ
โอ้
សូម ប្រុងប្រយ័ត្ននូវអ្វីដែលជាកម្មសិទ្ធិ ផ្ទាល់ខ្លួន របស់ អស់លោកអ្នក។
ว้าว อ๋อไม่ใช่เขาไม่ได้มารับเราเขามารับญาติเขา